สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน นะหันสามมหาสนุกประจำในวันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แรมหนึ่งค่ำ เดือนสามปีขาน ในวันนี้เนี่ยนะสามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยนะครับ สามารถที่จะทำการมงคล ได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับนะ <coughs> โอเคนะเออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันในแรมหนึ่งค่ำเนี่ย ความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนาย แต่พอคุณฝันอะไรก็ขอให้ฝันให้มันดีเข้าไว้ จะได้มีโชคลาภ ประสบผลความสำเร็จ นะครับนะเออเพราะฉะนั้นนี่คือคลิปเวลาคลิปดูดวงรายวันเนี่ย นะมักจะแม่นเป็นพิเศษนะหลายคนบอกอาจารย์มาว่าไอ้เรื่องที่ร้ายๆมีปัญหาอุปสรรคเนี่ย <coughs> มักจะตรงนะเรื่องดีก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อย <laughs> นะเนื่องด้วยอิทธิพลของดวงดาว นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็มาดูคลิปคือคุณไปดูรายเดือนเสร็จปุ๊บแล้วคุณมาก็มาดูรายวันด้วยว่า ในวันนี้ดาวอะไรเสียบ้างดีร้ายประการใด จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง นะเวลาอาจารย์ทำคลิปอาจารย์จะทำคลิปล่วงหน้าก็ประมาณสักสองสามวันประมาณไม่เต็มที่ เออไม่ได้รันต่อเนื่อง นะที่อาจารย์ทำล่วงหน้าเลยเพราะว่า เผื่อไว้ไง เดี๋ยวเผื่อวันไหนอ่าติดธุระ เออวันไหนติดธุระ อะไรเงี้ยหรือไม่ก็ อ่างานเยอะไม่สบายเงี้ยป่วยนะ <laughs> เออทำไม่ทันก็เลยเราพักซะบ้างอะไรเงี้ยนะเออมันจะได้แบบต่อเนื่องจะได้พักสักวันสองวันแล้วมันทำต่อ นะเออ โอเคอันนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ดวงในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังความคิดเห็นซึ่งอาจจะไม่ค่อย <coughs> ตรงกันนัก นะครับคุณคิดอย่างหนึ่งบริวารคิดอย่างหนึ่งในเรื่องของงาน นะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะครับเออนะส่วนด้านการเงินคุณมีโอกาสได้เงินจากการเดินทาง หรือการติดต่อสื่อสาร ในเรื่องของความรักเนี่ยมีความสุขดีอยู่แล้วในวันนี้ นะครับเออในเรื่องของความรักนะ อันนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาเสี่ยง เซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลย นะให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวย เออเรียบร้อยนะมาดีแดง มาดีแดง <coughs> มาโชว์ตัวนะ อันนี้ได้ ซี เอ็ม ซี ไปที่แปดสิบหก นะครับช่วยต่างท่านในช่วงนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอาจจะไม่ค่อยหยุดนิ่ง นะครับเออคือซัดมาเป็นระลอกระลอกคลื่นลมต่างๆความยากลำบากนะ <coughs> คุณจะต้องมีความหนักแน่นมั่นคง อยู่ในศีลธรรมคุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ ความคาดหวังในช่วงนี้ก็จะมีอุปสรรคปัญหานะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนะครับ ในด้านของความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในดวงชะตาของคุณ นะส่วนเรื่องธุรกิจการค้าขายการขายถ้าในช่วงนี้ นะผลกำไรเนี่ยก็อาจจะไม่มากนัก นะครับแต่ก็จะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาก็ต้องรอบคอบด้วย ส่วนการสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ นะต้องรอไปสักระยะหนึ่ง คะแนนสอบของคุณ ถือว่าไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีนักนะคะแนนสอบต้องตั้งใจต่อไป พูดถึงดวงชะตาสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะท่านจะต้อง นะครับอดทนในการรักษา จึงจะมีโอกาสที่จะหายเป็นปกติได้ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ นะครับโรคหัวใจก็ใจไปด้านพอใจไปด้านพอนะ โรคท้อง แล้วก็โรค เนื้อคู่ <laughs> เนื้องอกแน่ไหม นะสวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ประจำในวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะเพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนนะครับสีที่ควรเว้นประจำในวันนี้ให้เว้นสีฟ้าฟ้าไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้นนะและสีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้ นะครับก็คือสีเขียว นะสีเขียวดีที่สุดรองลงมาก็ม่วงก็ได้ นะอัญมณีก็คือที่เสริมดวงชะตาก็ประเภทหยกหรือมรกตได้นะครับทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยถือว่าเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับนะ มาพูดถึงนะครับการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันอาทิตย์นี้นะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับฉะนั้นนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์นี้ถือว่าจะชนะศัตรูนะครับสระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉมนะครับนะ ต่อมาเลยมาพูดถึงดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับนะสำหรับคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันแปดวันนะครับประจำในวันอาทิตย์เนี้ยดวงชะตาของแต่ละวันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นที่คนที่เกิดในวันศุกร์ คนเกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าวันนี้ดาวศุกร์เนี่ยเป็นกาลากินีสัญจรประจำวัน นะครับคนเกิดวันศุกร์ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยการเงินของเจ้าชะตาในระยะนี้ไม่ดีเงินจะขาดมือนะครับมีหนี้สินนะมีเรื่องผิดหวังในด้านความรักตลอดถึงการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับก็ไม่ดีเท่าที่ควรในเรื่องของการปรุงเสริมเติมแต่งต่างๆอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยที่จะได้รับการชื่นชมจากคนรอบข้างและมักจะมีการติฉินนินทาในเรื่องราวต่างๆอีกด้วยนะครับนะและในวันนี้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดนะครับนะดวงชะตาต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับก็ถือว่าในวันนี้คนเกิดวันพุธเนี่ยเป็นสีประจำวันนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากการเจรจาติดต่อสื่อสารการพูดคุยหรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาธุรกรรมจะทำรายได้สิ่งที่ดีๆหรือนำโชคลาภมาให้กับเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับในวันนี้ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok นะเอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับเอ่อจะมีโชคลาภและความสำเร็จนะครับดวงชะตาต่อมาคือดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่างนะครับนะขณะที่พูดนี่ก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอนะครับถือว่าคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่รักพวกพ้องดีนะถ้ารักใครแล้วก็จะรักจริงนะครับถ้าเกลียดใครแล้วก็จะเกลียดจริงด้วยเช่นกันนะครับนะ ดวงชะตาต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันอาทิตย์นี้นะครับว่าดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาโรคพยาธิต่างๆนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไตนะครับ แล้วก็กระเพาะอาหารลำไส้เบาหวานสายตาเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ในวันนี้หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง นะครับหรือโยกย้ายถิ่นฐานต่างๆก็ได้ ในวันนี้นะครับของคนที่เกิดในวันจันทร์นะดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันอาทิตย์นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยบุคคลทั่วไปเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็จะมีลักษณะแข็งแกร่งคล้ายผู้ชายนะครับโดยจะมีผิวพรรณเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างท้วมนิดๆนะครับผิวสองสีให้ความเกรงใจศรัทธาและยกย่องเจ้าชะตามากขึ้นนะครับก็ถือว่าดีนะในช่วงนี้ก็ถือว่าบุญนำพาวาสนาส่งและดวงชะตาบางคนเนี่ยก็มักเป็นคนที่ชอบข่มคนด้วยในวันนี้นะครับดวงชะตาต่อมานะครับก็ดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะประจำในวันอาทิตย์นี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับหลักฐานความมั่นคงจะดีขึ้นมีโอกาสที่จะมีที่ดินหรือบ้านซึ่งเป็นที่เก่าใหญ่โตนะครับและที่ดินหรือบ้านนั้นเนี่ยมักจะมีเจ้าที่ค่อนข้างแรง นะครับและเจ้าที่เนี่ยก็มักจะหวงของด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขอให้คุณทำให้ดีนะเออพยายามสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านด้วยจะเป็นผลดีในดวงชะตา มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตาในด้านของโชคลาภหลักทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับดวงชะตาต่อมาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อยกับการศึกษาหาความรู้หรือวิชาการต่างๆการเรียนการสอบการศึกษาต่างๆนะครับซึ่งผลตอบรับเนี่ยก็ไม่ค่อยดีตามที่มุ่งหวังไว้นักเพราะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยนะครับก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามตั้งใจนะครับในการศึกษาเรียนรู้และทำให้ดีที่สุดนะครับดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนประจำในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือจากเหล่าอันธพาลหรือกลุ่มที่ศรัทธาให้ความนับถือเจ้าชะตาหรือการทรงเจ้าเกาผีตลอดในเรื่องของพุทธศาสตร์โหราศาสตร์ไสยศาสตร์ต่างๆนะครับร่างทรงใช้การช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งจะช่วยแก้เคล็ดให้ในเรื่องต่างๆนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวประจำในวันนี้นะ เออเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะมีอิทธิพลดาวพุธซึ่งเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็ว นะครับคุณก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จ นะและในดวงชะตาในวันนี้ดาวอังคารก็ยังเสียอยู่ นะครับแล้วก็มีดาวเสียเพิ่มก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์ก็มีปัญหาอุปสรรคติดพิษครุฑ นะให้ระมัดระวังอของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูงไม่ควรไปปีนที่สูงที่ไหนอาจจะตกมาเจ็บนะครับคือตั้งแต่เช้ามืดเลย เออเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเอาไว้ดีสุดนะ เออและดาวพุธก็จะเดินหน้าเสิร์ช พุธนี้ก็จะเสิร์ชอย่างรวดเร็วช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที พุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ราศีมังกรเล็งชาวลัคนาราศี กรกฎ นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆนะ ต่อมา ดาวพระจันทร์ก็ติดพิษสุนัข คือดาวจันทร์เสียช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นใครทำอาชีพกลางคืน นะเอออะไรนะ อาชีพอะไรกลางคืนนะ <laughs> กลางคืนนี่แหละ <laughs> เราต้องระมัดระวังไว้นิดนึงอุปปัญหาอุปสรรคนะครับอุบัติเหตุรถชนสุนัขกัดคนกัดถูกคนทำร้าย นะก็ต้องระวังอุบัติเหตุด้วยนะ โอเคอันนี้เดี๋ยว ต่อมาเลยมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยในเรื่องของงานวันนี้ถือว่ามั่นคงดี นะครับในเรื่องของการงานต่างๆส่วนการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ความรักก็ไม่ค่อยดีนะครับให้ระมัดระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง นะเออคือดวงชะตาของคุณก็พยายามอย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไป นะต่อมา <coughs> ชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภดวงชะตาคุณด้าน การงานเนี่ยนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะให้ระวังนิดนึงถ้าคุณจะหวัง ใครที่จะมาช่วยเหลือสนับสนุนคุณในวันนี้อาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง นะในด้านของการเงินเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ชาวราศีพฤษภเนี่ยกระดุมพระสู่พระ เพราะฉะนั้นในเครดิตความน่าเชื่อถือของคุณเนี่ยจะทำให้มีความสำเร็จที่ดีมีเงินมีทองเข้ามานะครับจะสมหวังด้านการเงินนะ เออพูดดีๆเข้าไว้นะครับก็จะราบรื่นดี ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> เมถุนเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในภพมรณะนะ เออต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในเรื่องของการเดินทางบางคนอาจจะเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนู่นนี่นั่น นะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพรวมถึงในเรื่องของลมพัดลมเพด้วย อย่างที่บอกคุณเนี่ยนะ ในด้านของการเงินวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีเงินจากทางไกล นะครับในด้านของการงานวันนี้อาจจะเหนื่อย นะก็ทำให้เต็มที่ไปเลยจะประสบผลความสำเร็จ นะครับถ้าคุณทำอาชีพนายหน้าขายบ้านขายทรัพย์สินก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎในดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับในเรื่องของ ดาวพุธเนี่ยนะเป็นสหัชชะและเป็นวินาศอยู่ปัตตนิคุณเนี่ย เออคือบางคนอาจจะมีอ่าช่วงนี้เอาเพื่อนเป็นคู่ก็ได้ เออพูดนู่นพูดแล้วคนโสดนะ เออแต่ก็ต้องระมัดระวังความเสียหายซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่ครอง ของชาวราศีกรกฎด้วย ในด้านของการงานเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่ดีนะครับแต่ก็จะอาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะ ในด้านของการเงินนะครับก็จะมีเงินมีทองเข้ามาด้วยในวันนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์ดวงคุณนะอิทธิพลดาวการเงินเนี่ยไปเป็นอรินะครับก็ถือว่าคุณจะมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะโชคลาภที่เข้ามาก็เหมือนกัน นะครับถ้าคุณไปรู้เลขโชคลาภอะไรมาก็แล้วแต่ในช่วงนี้ให้เก็บไว้เป็นความลับไปซื้อเองเข้าไว้ดีที่สุด นะในด้านของการงานเนี่ย นะครับของคุณก็จะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาแต่งานวันนี้ไม่ค่อยดีให้ระวังความเสียหายนะครับความรักของคุณคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในภพปุตตะ นะครับมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีทันสมัย นะครับในเรื่องของงาน นู่นนี่นั่นนะครับก็มีโอกาสที่ดีในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ยก็มีรายจ่ายอยู่ นะครับเออส่วนด้านความรัก นะถือว่าคู่ครองเนี่ยเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ราศีตุลในดวงชะตาคุณเนี่ยก็ถือว่าดีนะจะมีกินมีใช้ นะครับคุณก็จะมีความสำเร็จเข้ามาในเรื่องความเสียหายก็จะมีเข้ามานะให้ระวังในเรื่องของ อ่าการซ่อมนู่นนี่นั่นทรัพย์สินในบ้าน นะครับเออส่วนการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่แล้วแต่ก็จะมีรายรับเข้ามาด้วยเช่นกันการงานก็มีความมั่นคงดี จะได้รับการติดต่อสื่อสารจากต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับเออจากผู้หญิงอะนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาชีวิตของคุณในด้านของ การงานเนี่ยดาวพระอาทิตย์ในวันนี้ก็ถือว่าดี นะครับคุณมีการติดต่อเพื่อนต่างถิ่นต่างแดนไกลจะมีโชคลาภในช่วงจังหวะนี้ถ้าชาวราศีพิจิกเดินทางไปแสวงหาโชคลาภจะประสบความสำเร็จนะครับ เออการเงินต้องขยันนะถึงจะได้เงินได้ทอง ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูธนูในดาวกรรมมาไปอยู่ในภพการเงินเพราะฉะนั้นงานมาแล้ว ทำงานไปเลยนะครับในสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่แล้วก็จะนำรายได้เข้ามาให้กับคุณเนี่ยเป็นอย่างดี นะในเรื่องของความรักในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจ นะครับระวังสุขภาพนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยในดวงชะตาพุธมากุมลักเนี่ยนะครับอาริกุมลักในอุปสรรคปัญหาก็มีเข้ามานะครับความสำเร็จก็มีเข้ามาเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ก็โดยความไม่ประมาท นะครับพูดได้มันดีเข้าไว้จะประสบความสำเร็จวันนี้ก็จะมีโชคลาภ นะมีความมั่นคง ดาวการงานของคุณในวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เออมีปัญหามีความเสียหายต้องระวัง ส่วนการเงินก็จะมีเข้ามานะในวันนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมเนี่ยชาวราศีกุมดวงคุณให้ระวังการถูกติฉินนินทา มีปัญหาอุปสรรคนะครับเออระวังนิดนึงอุบัติเหตุส่วนการเงินต้องขยันให้มากถึงจะประสบความสำเร็จ นะในด้านของการงานในวันนี้ก็มีโอกาสที่ดีนะครับเออจะมีจะได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่การงาน นะ โอเคอันนี้ของชาวราศีกุมเสร็จแล้วต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ราศีมีนดวงคุณเนี่ยการงานวันนี้อาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทนได้มาก งานอาจจะเลอะอาจจะงานอาจจะเยอะ บางคนอาจจะเบื่องานก็ได้ ก็แล้วแต่นะ ส่วนด้านการเงินนะครับการเงินเป็นอย่างไรมีโอกาสที่ดีเรื่องเงินเรื่องทอง นะพอได้มาก็จ่ายไปนะครับอิทธิพลดาวพุธไปอยู่ในภพลาภะแล้ว นะครับในเรื่องของการงานรวมถึงความรักช่วยเหลือดีนะครับจะนำลาภมาให้ด้วย โอเคครบสิบสองราศีแล้ว มาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูเพิ่มเติมมาดวงชะตาคนในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุบใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สอง อืม ชุบใบที่สาม โอเคเวลาสิบวินะครับเริ่มเจ้าของราศีหัวฉิบเบอร์ก็ชัด ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ปั๊บราชินีถือถ้วย นะครับธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวข้องกับแพทย์หมอที่ปรึกษางานด้านศิลปะดี การเงินนะครับมีกินมีใช้ ส่วนด้านความรักของคุณก็มีโอกาสได้พบเจอคู่ครองนะ ต่อมาคุณได้ไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ปั๊บ The Devil นะครับดวงชะตาของคุณนะการงานเกี่ยวข้องกับอบายมุขต่างๆนู่นนี่นานสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยถือว่าดีนะส่วนการเงินมักจะมีผลกำไรน้อยแต่ก็จะได้มาเรื่อยๆนะครับในด้านของความรักเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การหลงไหลนะอาจจะมีเล็กมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามคุณได้ก็ หก หกดาบ อ่างั้นดวงชะตาคุณในด้านของการงานมีเกณฑ์การเดินทางนะครับนู่นนี่นั่นอาชีพเกี่ยวข้องกับน้ำ ต่างๆนะด้านการเงินในช่วงนี้ก็จะเรื่อยๆส่วนความรักมีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองต่างถิ่นต่างแดนไกลนะครับ โอเคครบสิบสองราศีแล้วนะถ้าใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ